ไม่อายทำอาชีพสุจริต อ๊อฟ ศุภณัฐ ผันตัวขับรถส่งอาหาร เป็นเพราะสถานการณ์ในตอนนี้ ล่าสุดนักร้องหนุ่ม ศุภณัฐ เฉลิมชัยเจริญกิจ ได้ออกมาเปิดใจว่า ตอนนี้นำเงินเก่ามาใช้ แต่ไม่ได้มากมายเท่าไหร่ ชีวิตอาจจะมีขึ้นมีลงบ้าง แต่ไม่แสดงออก ซึ่งตอนนี้กำลังแต่งมอเตอร์ไซค์เตรียมตัวไปขับแกร็บทำอาชีพใหม่ เป็นความตั้งใจที่คิดมานานแล้ว เราอยากทำอาชีพบริการขนส่ง ส่วนตัวชอบเดินทางชอบศึกษาแผนที่ พอเจอสถานการณ์แบบนี้เลยอยากลองทำแม้จะไม่เยอะ แต่เราได้ความท้าทายและอยากลองดู ตอนนี้สมัครเรียบร้อยแล้ว เตรียมติดกล้องเพื่อความปลอดภัยบนท้องถนน และจะทำคลิปลงช่องของตัวเองด้วยสำหรับนักร้องหนุ่ม อ๊อฟ ศุภณัฐ เฉลิมชัยเจริญกิจ ที่คบหากับนักร้องสาว ธัญญาอาสยาม หลังทั้งคู่ร่วมงานกันในละคร เทพธิดาขนนก จนเกิดปิ๊งปังกันกลางกอง โดยก่อนหน้านี้สาวธัญญาได้เคยออกมาโต้ว่ายังไม่ได้เปิดตัวคบกับหนุ่มอ๊อฟเป็นแฟน เพราะยังไม่พร้อม ขอคุยแบบพี่น้องไปก่อน ไม่รีบพัฒนาความสัมพันธ์ ซึ่งหลังจากปิดกล้องละครแล้วก็มีการคุยกันบ้าง ถามว่าฝ่ายชายมาจีบไหม ธัญญาบอกดูยากมาก ส่วนสเปคนั้นเธอชอบคนอายุมากกว่า เพราะนักร้องหนุ่มเปิดใจหมดเปลือก ยอมรับคบอยู่กับนักร้องสาว ธัญญาอาสยาม เพราะเขานั้นชอบเด็ก และฝั่งธัญญาเองก็ชอบคนที่มีอายุมากกว่าสำหรับ อ๊อฟ ศุภณัฐ จบการศึกษาชั้นมัธยมที่ชัยนาท โรงเรียนชัยนาทพิทยาคม จบปริญญาตรีและปริญญาโท คณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต อ๊อฟโด่งดังจากการเป็นสุดยอดนักล่าฝันจากรายการ True Academy Fantasia ซีซั่น 2 ได้รับสมญานามว่ากระรอกน้อย มีความสามารถร้องเพลงได้ทุกแนว โดยเฉพาะเพลงลูกทุ่ง นอกจากงานเพลง อ๊อฟยังมีความสามารถทางการแสดง ทั้งละครทีวี ละครเวที ภาพยนตร์ โดยมีผลงานละครเรื่องแรก เพื่อนรักนักล่าฝัน และอีกหลายต่อหลายเรื่อง สำหรับความประทับใจในตัวธัญญา อ๊อฟกล่าวว่า ธัญญามีความคิดเป็นผู้ใหญ่ ยิ้มสวย ยิ้มง่าย อารมณ์ดี แล้วก็ร้องเพลงเพราะ ซึ่งอย่างหลังนั้นตรงสเปคเขามาก อ๊อฟเล่าว่า ตัวเองเป็นคนไม่ค่อยมองใคร ไม่เคยจีบใครก่อน ตั้งแต่มัธยมถึงมหาวิทยาลัย มีแต่คนเข้ามาจีบ แล้วแต่ละคนที่มาจีบ ร้องเพลงไม่เป็นสักคน พอมาเจอสาวธัญญาเท่านั้นแหละ ลงล็อก ตรงสเปคเกิน 80% แต่ถึงจะตรงสเปคมากกว่า 80% แต่สถานะความสัมพันธ์ก็ยังไม่ถึงแฟน นักร้องหนุ่มให้คำนิยามสถานะของตนเองกับธัญญาว่า คนคุยระยะสุดท้าย โดยขอศึกษาดูใจกันไปอีกสักพัก ที่ผ่านมาอ๊อฟยอมรับว่าเขาเจ้าชู้ ชอบคนนั้นคนนี้ในเวลาเดียวกัน มีคนเห็นบ้างไม่เห็นบ้าง ส่วนใหญ่ไม่ค่อยเห็น จะรู้ก็เป็นกลุ่มเล็กๆ ตั้งแต่ puppy love มาจนถึงปัจจุบัน เพิ่งจะมีครั้งนี้ที่เขารู้สึกว่าไม่ควรเล่นๆกับใครแล้ว เริ่มคิดถึงอนาคตจริงจังกับความรัก และตั้งใจทำความรักครั้งนี้ให้ดีที่สุด เรียกว่าหยุดที่คนนี้ เหมือนเสือสิ้นลายก็คงไม่ผิดนัก